สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube Narong Excavator ครับผม วันนี้พาทุกท่านมาชม รถขุด จัดเป็น Mini X ครับ รถขุด SDLG ครับ รุ่น E660FL ครับ คันนี้ เป็นคันแรกของประเทศไทยครับ ที่ ผมได้นำมาส่งมอบให้กับ เฮียนครชัยจิระอรุณนะครับ ท่านเจ้าของบริษัทสามัคคีที่ดินและเคหะจำกัดครับ ก็ด้วยความ กรุณาของ คุณพี่ภกาวันศรีพุทธานุสรณ์ครับหรือพี่ไนท์นะครับ ที่ได้ กรุณาที่จะสั่งซื้อครับรถขุด SDLG E660FL คันนี้ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ กาญจนบุรีครับ อยู่ที่ท่าเรือนะครับเป็นงานของบริษัทสามัคคีที่ดินและเคหะจำกัดครับ ก็ติดตามเข้ามาดูรถขุด คันนี้ครับหลังจากที่ผมได้ส่งมอบให้กับพี่ไนท์ไปแล้วครับ มาดูเรื่อง งานหลังการขายครับ ก็คนขับก็พี่อ้วนครับ เมื่อกี้ได้พูดคุยสอบถามพี่อ้วนไปเบื้องต้นแล้วครับ เสียงเครื่องยนต์นิ่มดีจังเลยครับ ตัวนี้รถยังไม่ถึง250ชั่วโมงนะครับ ก็จะให้ทาง พี่อ้วนนะครับใช้ไปให้เกือบจะใกล้ๆถึง250ชั่วโมงครับ สักประมาณสัก230ครับ230 240ชั่วโมงนะครับก็จะ ให้ทางช่างศูนย์บริษัทอีตันไทยอุตสาหกรรมจำกัดนะครับสาขามหาชัยเนี่ย มาทำ PM ครั้งแรกให้ครับ หน้าที่ของผมนะครับ ไม่ใช่ขายอย่างเดียว สำหรับลูกค้าผมนะครับ ทุกท่าน ซื้อเครื่องจักรจากผมไปแล้วนะครับหลังจากนั้นครับ ไม่ว่าเครื่องจักรจะไปอยู่ที่ไหนครับ ผมจะตามไปดูให้ท่านทุกที่นะครับ เพื่อ สร้างความมั่นใจให้กับท่านลูกค้าทุกๆท่านของผมนะครับ ว่าการ support การดูแลหลังการขายและเนี่ยครับ ตรงนี้ครับอยากให้ลูกค้าของผมทุกท่านเนี่ยประทับใจงานบริการตรงนี้ด้วยครับ ซื้อรถไปแล้วครับตามไปดูให้ คนขับ ใช้งานไม่เป็น ไม่เข้าใจ control ตรงไหนครับ ตามเข้าไปบอกตามเข้าไปดูให้อีกนะครับรถมีปัญหาอะไรนะครับ ใกล้ทำ PM หรือยังนะครับติดตามเข้าไปดูให้ ก็ พยายามจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ที่ทุ่มเทมาทั้งหมดนี้ก็เพื่อ ลูกค้าทุกท่านนะครับ จะได้ประทับใจในงานบริการของผมนะครับ สำหรับรถขุดคันนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณ ทางพี่ไนท์นะครับ คุณพี่ภกาวันศรีพุทธานุสรณ์แล้วก็ เฮียนครชัยเจระอรุณนะครับแล้วก็คุณเบญจวรรณจิระอรุณไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ เมตตา ให้ผมได้รับใช้นะครับ สำหรับเจ้ามินิ X คันแรกของประเทศไทยคันนี้ครับ วันนี้มาดูก็ยังรู้สึก ภูมิใจครับ ที่ได้ส่งมอบเครื่องจักรที่มีคุณภาพนะครับ ให้กับท่านลูกค้าได้มาใช้ทำงาน สร้างงานตรงนี้ครับ ท่านที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะดูได้นะครับสำหรับเจ้า SDLG E660FL คันนี้ครับ อยู่ตรงท่าเรือครับ เป็นทางข้ามแยกนะครับ เป็นงานโครงการของบริษัทสามัคคีที่ดินและเคหะจำกัดครับ ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เสียงเครื่องนิ่มมากเลยครับ พี่อ้วนนี่ ดูจากลักษณะการขับก็รู้เลยครับ เป็นคนที่ใจเย็นครับ เสียงเครื่องนิ่มดีครับ รายละเอียดสเปครถ detail ต่างๆนะครับ ในคลิปนี้ขออนุญาตไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่า ในคลิปที่วันที่ส่งมอบให้กับ เฮียนครชัยนะครับ ผมได้อธิบายรายละเอียดไว้ อย่าง ครบถ้วนแล้วครับ ก็รบกวนท่านที่สนใจรายละเอียดก็ย้อนกลับไปดู คลิปการส่งมอบ ที่วันผมนำไปส่งมอบให้ที่แพนของบริษัท ธรรมกาแอดฟันนะครับ นี่เราพามาดูภาพโดยรวมฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ ดู คนขับทำงานครับ การทำงานของเครื่องจักร ความ smooth ความนิ่มนะครับ บรรยากาศโดยรวมครับ สำหรับการรีวิวเครื่องจักรนะครับ ในช่องของผมเนี่ย ผมก็เน้นรีวิวแบบบ้านๆนะครับ เป็นกันเอง ไม่มีสคริปต์ครับ ก็ ในการ บรรยายคำพูดต่างๆ ก็มาจากอารมณ์แล้วก็ความรู้สึก ตอนหน้างานเลยครับก็จะออกแนวดิบๆหน่อยนะครับ แล้วก็ไม่มีการตัดต่อ บางครั้งเนี่ยมันมีอะไรที่ว่าผิดพลาดไปหรือว่า ให้ข้อมูลผิดไปนะครับ หรือใช้ถ้อยคำที่ ไม่สุภาพอย่างเงี้ยครับถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดไปนะครับ ผมก็ต้องขออภัยสำหรับท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube เล็กๆของผมช่องนี้นะครับ ไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับ ผมก็เป็นแค่วิศวกรบ้านนอกคนหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ได้ เรียบเรียงอะไรให้มันสวยหรูอะไรมากมายนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ กดติดตาม แล้วก็กดไลค์ ที่เป็นกำลังใจ สำหรับผมนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านครับ อ๋อเร็วๆนี้ครับ ผมจะมี การจะส่งเครื่องจักรนะครับ ล็อตหนึ่งนะครับให้ กับ ทางลูกค้าทางโซนเมืองกาญนะครับ ก็อาจจะขึ้นไป เกือบถึงตะเข็บชายแดนเลย ก็เดี๋ยวถึงวันนั้นครับผมจะ นำ ภาพบรรยากาศ ทั้งการเดินทางไปส่งมอบจนถึงจุดส่งมอบนะครับให้กับลูกค้านะครับ นำมาให้ทุกท่านได้ชมกัน คนขับใจเย็นนะครับ การใช้งานรถ ของคนขับเนี่ยนะครับ ก็จะช่วย ในเรื่องการบำรุงรักษาดูแลรถไปด้วยนะครับ ถ้าพี่อย่างพี่อ้วนนะครับ ก็ลักษณะใช้งานรถใจเย็นนะครับค่อยๆไปตามกำลังรอบไปตามจังหวะของเครื่องจักรแล้วก็ จังหวะของหน้างานแบบนี้ครับ เครื่องจักรก็จะไม่โทรมเร็วครับ ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ คนขับก็ ช่วย ดูแลรักษารถให้กับท่านเจ้าของธุรกิจไปในตัวด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการดูแลเอาใจใส่ ให้กับท่านเจ้าของไปด้วย ก็ถือว่าเป็นคันแรกของ จังหวัดกาญจนบุรีเหมือนกันครับที่มาโดดเด่น ลงโชว์งานเพียวๆอยู่ตรงนี้ครับ ผม ต้องกราบขอบพระคุณทางพี่ไนท์กับเฮียนครชัยไว้อีกสักครั้งหนึ่งครับ รู้สึกดีใจครับที่ท่านผู้ใหญ่ทั้งสองท่านเนี่ยครับ ให้โอกาสผม ได้รับใช้นะครับ ก็ ถ้าทางพี่ไนท์แล้วก็ เฮียนครชัยไม่ได้เปิดโอกาสทางการขาย ให้ผมนะครับ เจ้า SDLG E660 FL คันนี้ครับก็คงไม่ได้มาโชว์ มาทำงานอยู่ตรงจุดนี้ครับ ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ทั้งสองท่านนะครับ ท่านเจ้าของบริษัทธรรมกาแอดฟันและบริษัทสามัคคีที่ดินและเคหะจำกัดไว้อย่างสูงครับผม ก็เรื่องงานบริการหลังการขายผมก็จะดูแลให้อย่างดีครับ คือคันนี้นะครับตอน ที่ เข้าไป นำเสนอให้กับทางพี่ไนท์เนี่ยนะครับ ก็ทาง พี่ไนท์เนี่ยขอเกียร์ยางมาด้วยตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ยางที่ติดมากับตัวแท็กเลยครับ ก็คือเราใส่มาให้เลยครับ ซึ่งตอนแรกเลยเนี่ยทางเฮียนครชัยก็เอาไปใช้งานในสวนครับไปปลูกกล้วยไข่ปลูกกล้วยหอมอยู่ครับ เพราะว่าประโยชน์ของเจ้า Mini X นะครับเคลื่อนย้ายง่ายครับรถขุดอเนกประสงค์ อย่าง E660 FL คันนี้ก็ยกท่อยกอะไรก็สบายๆครับ จะเปลี่ยนใส่ออเกอร์ก็ได้ครับ ก็มีใบปาดให้ครับสำหรับงาน clearing งานเคลียร์หน้า surface ของผิวทางนะครับ ความน่าประทับใจของ เจ้า Mini X SDLG คันนี้ครับ คือถ้าเรามองนะครับมันจะจำลอง รถขุด Mini X รุ่นพี่อย่าง Volvo EC ขออภัยครับ ตัว 55B ครับ เป็น Mini X ของ Volvo นะครับรถขุด ตัว 55B Pro นะครับแต่ตอนนี้ตัว 55B Pro เนี่ย ทางบริษัทอีตันไทยเนี่ยไม่ได้ สั่งนำเข้าเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นซีรีส์ใหม่ก็จะเป็นตัว 55D ครับ รูปร่างแล้วก็รูปทรงของ SDLG E660 FL นะครับ ทั้งการออกแบบดีไซน์ก็ ถอด DNA มาจากรุ่นพี่อย่าง Volvo นั่นแหละครับเพราะว่าควบคุมแล้วก็ดูแลลายผลิตโดยวิศวกรของ Volvo ครับ ต่างกันที่ราคาครับ SDLG E660 FL เนี่ยคือทำจีนทั้งคันครับเครื่องก็เป็นเครื่องจีนนะครับ เหล็กโครงสร้างต่างๆงานประกอบก็ทำที่จีนครับแต่ถ้า Volvo นี่ เครื่องก็จะเป็น ดอยเยอรมันนะครับแล้วก็งานประกอบเหล็กโครงสร้างจะเป็นของเกาหลีครับ แต่ข้อดีของฐานการผลิต SDLG ที่จีนก็คือว่าเวลานำเข้ามาเนี่ย ราคาเครื่องจักรเนี่ยบวกภาษีแล้วก็จะไม่สูงครับ ราคาจะไม่โดดมากทำให้ผู้ใช้รายย่อยครับ หรือบุคคลธรรมดาทั่วไปเนี่ยครับสามารถจับต้องได้ครับ ราคาไม่แพง แล้วก็เรื่องไฟแนนซ์พวกนี้ครับก็จะผ่านง่าย สนใจรถขุดรุ่นนี้ครับ โทรไปสอบถามได้ครับที่บริษัทอีตันไทยอุตสาหกรรมครับ เบอร์ call center ครับ 02 ครับ 050 055 นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาตามดูเจ้า SDLG E660 FL คันนี้เรื่อยๆครับ ทุกคันนะครับ ที่ถ้าลูกค้าได้ซื้อจากผมไปนะครับ ผมก็จะเข้าไปติดตามดูงานหลังการขายให้ทุกที่ครับ โอเคครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง YouTube ช่องเล็กๆของผมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ